ฝันว่าใส่ชุดราตรี เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านจะมีจิตใจที่จดจ่อกับงานนะครับ หรือว่าสิ่งที่ท่านสนใจนะครับ ก็จะทำได้นะครับ แล้วก็ท่านก็จะได้ศึกษาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ เพื่อเพิ่มพูนทักษะที่ท่านมีนะครับ ให้เก่งยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทักษะบางอย่างนั้นนะครับ สามารถที่จะทำเงินทำทองให้กับท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ในระยะนี้นะครับ เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นทางการเงินของท่านเลยก็ได้นะครับ ท่านเองจะมีโชคทางการเงินนะครับ จากความสามารถของตัวท่านเองนะครับ เพราะฉะนั้นนี้หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดแล้วครับสถานะทางการเงินของท่านก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ อาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อนฝูงนะครับ หรือบางท่านก็อาจจะลงทุนในด้านหลักทรัพย์นะครับ หรือว่าเรียนรู้เรื่องการเล่นหุ้นนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้กำไรด้วยนะครับ เรื่องการงานนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ก็ท่านก็จะ ได้รับการส่งเสริมนะครับในในการเรียนรู้เรื่องงาน แล้วก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องความสามารถเรื่องงานของท่านนะครับ แล้วก็เป็นงานที่จะใช้ ทักษะความสามารถนะครับ เรื่องความรักนะครับ หากคนที่มีคู่อยู่แล้วก็จะจริงจังนะครับ แล้วก็มองอนาคตร่วมกันนะครับ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในระยะนี้ท่านก็จะมีความรับผิดชอบในเรื่องงานที่ มีมามากขึ้นนะครับ ในระยะนี้ท่านอาจจะรู้สึกว่า งานล้นมือนะครับ มีงานเข้ามาตลอดเวลาจนไม่มีเวลาเป็นของตัวของตัวตัวเองเลยนะครับ ในท่านที่ทำงานประจำนะครับ จะรู้สึกว่านะครับในช่วงนี้ก็จะมีความคล่องแคล่ว แล้วก็มีความสามารถในสายงานของท่านมากกว่าแต่ก่อนนะครับ ดังนั้นนะครับหากอดทนไปสักนิดหนึ่งนะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้าในสายงานของท่านอย่างแน่นอนนะครับ หากท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ก็จะถือว่านะครับช่วงนี้นะฮะมีความกระตือรือร้น แล้วก็มีโครงการใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างไรก็ตามก็อย่าเพิ่งเหมารวมหรือว่าหรือว่าทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกันนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ เราควรจะดึงนะครับสิ่งที่เราถนัดและ ผลลัพธ์ที่ดีอันนั้นมาก่อนนะครับควรเลือกนะครับแบบนั้นนะครับก็จะทำให้นะครับเราทำงานได้สำเร็จนะครับแล้วก็ผลงานเราก็จะดีด้วยนะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็จะได้รับการมอบหมายได้รับการปูนบำเหน็จนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้ท่านเองอาจจะรู้สึก มืดแปดด้านนะครับมองไม่เห็นนะครับว่าสถานการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับทางออก ที่เข้ามานะทางออกของปัญหาต่างๆนะครับมันก็อาจจะมองไม่เห็นนะครับถูกปิดตาไว้ทำให้ท่านมีความเครียดมีความกดดันยังไม่สามารถแก้ไขสิ่งต่างๆไปลุล่วงไปได้นะครับสิ่งที่ท่านทำได้ในช่วงนี้ก็จำเป็นต้องอดทนนะครับรอคอยนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับหรือว่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาต่างๆนะครับเพราะว่ามีแนวโน้มว่ายิ่งเรื้อรังต่อไปนะครับอาจจะถูกต่อว่านะฮะหรือถูกตำหนิจากเจ้านายนะครับในที่ทำงานนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับในความก้าวหน้าเรื่องงานก็ยังไม่ค่อยก้าวหน้านักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บางท่านก็อาจจะถึงขั้นอึดอัดใจอยากจะลาออกนะก็ขอให้ใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราคิดว่างานที่เราจะไปนะมันดีนะแต่ว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ดีเท่างานที่เราทำอยู่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆและขอให้ใช้ความอดทนให้มาก
สำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็รู้สึกสิ่งต่างๆก็จะดีขึ้นมากนะครับหากท่านมีแผนการนะครับหรือโครงการที่จะเริ่มต้นอยู่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ มีโชคมีลาภนะครับการเงินต่างๆเข้ามานะครับสถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะครับท่านก็จะได้รับรายได้ที่มากขึ้นนะครับคนที่ทำงานส่วนตัวก็ถือว่าเป็นช่วงเงินช่วงทองของท่านนะครับกิจการจะเริ่มมั่นคงมากขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับยอดขายก็จะเข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะครับทำให้ระบบการเงินของท่านดีตามไปด้วยนะครับส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่นะครับก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ ปรับเงินเดือนนะครับเพราะความสามารถของตัวท่านเองครับในบางกรณีนะครับ คนที่ทำงานมีรายได้เสริมเข้ามาก็จะมีช่วงนี้นะครับรับรายได้เสริมเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ความรักในช่วงนี้ก็จะมองเห็นอนาคตไปด้วยกันนะครับแล้วก็เริ่มเก็บเงินเก็บทองหรืออาจช่วยกันทำมาค้าขายสร้างฐานะให้มั่นคงยิ่งขึ้นนะครับโดยสรุปแล้วนะครับก็ก็ชีวิตนะครับสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่นี้ก็จะราบรื่นสมหวังค่อนข้างดี โดยเฉพาะจะเด่นในเรื่องเงินมากที่สุด
หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่หมายเลขแปด หมายเลขสิบสามหมายเลขแปดและหมายเลขสามทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลขสามหมายเลขแปดหมายเลขแปดและหมายเลขสิบสาม